สวัสดีครับ ผม Thaweechai นายกิง วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการใช้ Meta AI ครับ นี่คือ Meta AI ของ Facebook นะครับ นี่ครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการแบบอธิบายวิธีการทำงานของ AI หรือเรียนรู้วิธีการใช้ AI แต่ผมชอบอย่างหนึ่งของ Meta AI คือเราสามารถคุยกับพวกคนดังได้เลยครับ นี่ครับ ผมจะคุยกับ นี่ครับ ตาลาเล่ตาลาลา นี่ครับ มันก็เราอยากถามเราก็ถามได้เลยครับ นี่ ผมชอบตรงนี้แหละครับ มันสามารถคุยกับอะไรที่มันไร้สาระได้ครับ นี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนอันนี้ก็ได้ครับ เราจะคุยกับนี่ครับพญานาคแวมไพร์ได้หมดครับ Roblox ก็ได้
เก่งไอ้โอ๊ตเก่ง
เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ผมขอจบการนำเสนอ Meta AI เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ